สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆสุผู้สุคนทั้งเมืองไทยทั้งต่างประเทศ หลายๆประเทศทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ป้าไพสิพามาอัปเดตฮกหลงเนาะค่ะเนาะ ฮกหลงของเฮาก็เดินทางมาได้1 เดือนกับ15 วันค่ะ นี่ค่ะ ตอนปลูกมันจะมีอยู่แค่ว่า2ใบเนาะค่ะเนาะต่อมีอยู่2ใบป้าไพก็ตัดทิ้งไปแล้วใบหนึ่งเหลืออยู่ใบหนึ่ง อันนี้คือเป็น หน่อไม้ยอดไม้เนาะจ้ะเนาะนี่ อันนี้เป็นยอดแรกเนาะ ได้3อาทิตย์ 4อาทิตย์ก็ยอดนี่เนาะค่ะเนาะ5อาทิตย์ 6อาทิตย์เนาะค่ะเนาะ1 เดือนกับ15 วันมันจะอยู่3หน่อเนาะจ้ะเนาะ3ใบเนาะจ้ะเนาะอันนี้ใบหนึ่ง2ใบแล้วก็หลอดหนึ่งเนาะจ้ะเนาะนี่คือหลอดมันเนาะจ้ะเนาะ นี่ที่ป้าไพปลูกไว้เนาะจ้ะนะปลูกไว้ได้1 เดือนแล้วนะคะ1 เดือนกับ15 วัน1 เดือนกับ15 มื้อเนาะจ้ะเนาะ มันจะได้ เนี่ยที่มันเป็นหนอเป็นยอดออกมาเนาะค่ะเนาะมันจะได้อยู่ นี่คือใบแรกเนาะค่ะเนาะที่ปลูกออกมาใบแรก อันนี้ก็คือใบที่2เนาะจ้ะเนาะใบที่2ก็สวยงามเนาะจ้ะเนาะงามขนาดพี่น้อง ใบที่2ของเพิ่นก็งามเนาะ สวยงามมากๆเลยพี่น้องใบที่2นี่จ้ะใบที่2ใบแรกก็บ่งามเท่าใบที่2นะจ๊ะเนาะ ใบที่2จะงาม เสือกฟางปิดเนาะจ้ะเนาะ นี่ ใบแรก นี่เป็นใบที่3เนาะจ้ะเนาะ ใบที่3กำลังเป็นดอกจ้ะเนาะ สีเพิ่นก็ยังบ่เข้มพอเท่าใดเนาะจ้ะเนาะ ถ้าออกมาโดนแล้วมันก็สิเข้มคือตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ1 เดือนกับ15 วันจะได้อยู่3ใบเนาะค่ะเนาะ ใบที่3ก็ยังไม่เต็ม สีสวยงามมากเลยค่ะ สีงามนะคะเนาะ นี่คือเอาต้นมันมาปลูกเลยนะเนาะต้นแก่ต้นแข็งแรงมันปลูกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือ หัวมันเนาะค่ะเนาะ หัวน้อยหน่อน้อยเนาะค่ะเนาะมันจะยังบ่มีสีเนาะจ้ะมันยังเขียวๆอยู่ ให้เปรียบเทียบกันระหว่างว่าเอาต้น กับเอาหน่อเอาหัวมันเนาะค่ะเนาะเอาหัวมันมาปลูก สีมันจะบ่ค่อยมีจ้ะเห็นบ่เนี่ยจะบ่ค่อยมีสี ปลูกมือเดียวกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ปลูกมือเดียวกันแต่ว่าเราต้นแก่ต้นแข็งแรงมันมาปลูกเลยเนาะจ้ะเนาะ ตัวนี้ก็เอาหัวมันคือกันค่ะ เอาหัวน้อยๆมันมาปลูกเนาะจ้ะเนาะนี่ก็ยังบ่มีใบเนาะจ้ะเนาะ นี่หน่อนี่ก็กำลังขึ้นมาอยู่เนาะจ้ะเนาะ1 เดือนกับ15 วันเหมือนกันเนาะค่ะเนาะนี่ ใบของเพิ่นก็สิมีสีหน่อยๆเนาะจ้ะเนาะสีจะบ่ออกมาหลายเทื่อ ถ้าว่าต้นแก่มันจะเป็นลักษณะนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ มาเดือนกับ15มื้อมันก็สิได้อยู่3ใบเนาะจ้ะเนาะ ก็ตีเป็นว่า3ใบก็บ่ได้เนาะค่ะตัวนี้มันก็จะบานและเป็นใบแล้วเนาะจ้ะเนาะ ใหม่ๆมันก็สีจะบ่ค่อยเข้มเนาะจ้ะเนาะ เพื่อมันออกมามันบานออกจั่งซี้มันก็จะสีเข้มเนาะจ้ะนะสีเข้มสีสวยออกมานี่คือฮกหลง ปลูกได้1เดือนกับอีก15วันเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ1เดือนกับ15วัน แทงหน่อออกมาติ๊กๆเนาะพี่น้องมองดูพอ ยอดนี้น้อยออกมาแล้ว หน่อเพิ่นออกมาเนาะค่ะเนาะ ดูไปใส่เบิ่งหน่อกัน หลอดออกมาแทงหลอดออกมาขาวๆเนาะจ้ะเนาะ สีสวยงามพี่น้อง ดู ฮกหลงประไพงามขนาดน่ะ คือต้นใหญ่ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เบิ่งยามใดก็บ่เบื่อเนาะจ้ะเนาะ แฮ่งเบิ่งแฮ่งงามเนาะค่ะเนาะนี่ เป็นเส้นสีเขียวมันสิมีอยู่ สีชมพู สีขาวออกเหลืองๆเนาะค่ะเนาะ สีเขียว สีขาวมันต้นเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ งามพี่น้องงาม งาม นี่ก็กำลังบานเนาะจ้ะเนาะ นี่ สีงามค่ะพี่น้อง อันนี้ขอบเป็นสีชมพูมันบ่ค่อยมีเขียวเลยเนาะจ้ะเนาะออกชมพูไปเลย อันนี้แฮ่งงามพี่น้อง เป็นลายสวยงามลายผิวเป็นธรรมชาติของเพิ่นเลยเนาะจ้ะเนาะ สวยงามมากๆเลย ผิว เป็นธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากเขียวก็เขียวเข้ม ชมพูก็เข้มเนาะค่ะเนาะเข้มขนาดเลยนี่ สวยงามมากเป็นเม็ดๆเนาะจ้ะเนาะเป็นลาย สวยงามลายผิวออกมาก็เป็นลายของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ลายสวยมากๆเลยประไพชอบ ชอบค่ะ ปลูกไว้สวยงาม จะต้นแก่ทั้งนั้นเลยค่ะปลูกนี่ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เพิ่นยังบ่บานคักเนาะจ้ะเนาะ ลักษณะเพิ่นบ่บานคักอันนี้ ก็งาม แต่งามๆเนาะพี่น้องโอ้ยแฮ่งเบิ่งแฮ่งเมาประไพ งามคัก นี่ล่ะค่ะ นี่คือความสวยงามของเพิ่นของฮกหลงเนาะจ้ะเนาะ ใกล้ๆสิได้ใส่เวลาใส่ปุ๋ยอีกแล้วเนาะ ประไพก็สิได้หาขี้งัวมาใส่อีกแล้วนี่เพิ่นก็คือจั่งสิเริ่มจางแล้วเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังคงทนสีสวยเนาะจ้ะเนาะ นี่ใบก็เริ่มแก่แล้วพี่น้องก็ยังสวยอยู่ นี่คือแก่คักแล้ว <laughs> สีเพิ่นก็จะตายเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ใบใหม่เนาะจ้ะ ความงามของเพิ่นพี่น้องเบิ่งดู ความงามของเพิ่นพี่น้อง เบิ่งซอยกันแหน่ สีเข้มขนาดเลย งาม สวยงามขนาดเลยค่ะ สวยงาม สวยงามมากๆ เลยเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ เฮาปลูกแบบดูแลธรรมชาติเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แบบธรรมชาติ ธรรมชาติของเฮา ใส่ขี้งัวขี้หมูธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ใส่ขี้หมูธรรมชาติของเฮา ได้เดือนหนึ่งเพิ่นก็สามารถว่ามีใบสวยๆ งามๆ ออกมาให้เบิ่งตั้งสามใบเนาะจ้ะเนาะ งามอยู่พี่น้อง ป้าไพก็หดยามมื้อเช้ายามมื้อแลง อาทิตย์หนึ่งก็สิใส่ ป้าไพก็ว่าบ่ได้ใส่ดอกค่ะ เพราะว่าจะใส่ขี้หมูก็มันได้ 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็ใส่เทื่อหนึ่ง เฮาก็ผสมดินใส่เนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่นี่ ดินเพิ่นก็บ่จะแน่นเด้อพี่น้องนี่ เบิ่งดู ดินก็ เบิ่งดูมือป้าไพขุด ป้าไพขุดเข้าไปนี่ ก็บ่แน่นเนาะจ้ะนะ รวมๆ บ่ต้องให้มีมดมีหยังมากวนเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็บักพร้าว เปลือกถั่วดิน ป้าไพเอามาให้เพิ่นกินเนาะ เป็นปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ ผสมให้เพิ่นเนาะ นี่ป้าไพสิได้หาแนวมามัดไว้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเบิ่งว่าที่เขียวๆ นี่มันได้อีกจักหน่อ มันจั่งสิเป็นสีเนาะจ้ะเนาะ เปรียบเทียบให้เบิ่งระหว่างเฮาเอาหัวน้อยๆ หัวที่บ่มีที่เฮาผ่าหั้นเนาะค่ะเนาะ เอามาปลูก กับเอาต้นมันจั่งซี้เนาะค่ะ ป้าไพก็เปรียบเทียบให้เบิ่งแล้วว่า ถ้าไผอยากได้ความสวยงามเร็ว เฮาก็คือเอาต้นแก่มันมาปลูกเลยเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเฮาเอาหัวมันหรือว่าเอาหัวน้อยๆ เฮาเอามาผ่าครึ่งก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะจ้ะเนาะ ที่ป้าไพรีวิวให้เบิ่งเนาะจ้ะนี่ จะเป็นลักษณะนี้ เฮาก็จะได้ชมสีของมันช้าแหน่เนาะค่ะเนาะ ออกมามันก็จะบ่ค่อยมีสีพอเท่าใด แต่ว่าถ้าเฮาต้นแก่มันก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะจ้ะ เฮาก็จะได้ชมความสวยงามของมันเร็วเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ป้าไพก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ว่ามันได้เดือนหนึ่ง 2 เดือน แล้วมันจะมีใบหลายส่ำใดเนาะค่ะเนาะ ว่าเขาปลูกมันโดนจั่งใด โดนเท่าใดจั่งสิได้มีใบ ให้เฮาเชยชมได้หลายใบ เป็นแตกเป็นกอเป็นหน่อเป็นแหนงออกมาเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ป้าไพก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของป้าไพเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้ป้าไพ ป้าไพขอบคุณหลายๆ จ้า ขอให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนมีแต่ความสุขกายสุขใจ ปราศจากโรคโควิด รวยๆ เฮงๆ เด้อจ้าพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย